พาท่านผู้ชมมาดูวิธีเต้นหน้ากลองยาวที่ ภาคกลาง วัดกลางบางปะกงนะครับว่าสเต็ปเท้าของเขาขนาดไหนครับท่านผู้ชมดูครับท่าน คนที่นี่ชอบสนุกมากครับท่านเป็นที่บวช สามเณรน่าจะเป็นฤดูร้อนนะครับ ปิดเทอมนะครับก็มาบวชนะครับลูกหลาน นะครับ คลิปนี้น่าจะดังถึงพม่านะครับเพราะว่าเห็นพม่ามายืนดูเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า เป็นคลิปที่งานบวชงานทำบุญในพม่ามาทำงานในไทยเขาชอบดู บวชครั้งนี้น่าจะดังไกลถึงพม่าครับท่านผู้ชมดู เครื่องเสียงครับเป็นรถแบบนี้นะครับ รถแห่แบบนี้ดังมากครับพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับหัวใจจะวายครับ ดูพี่ท่าน ซอยสเต็ปเท้าโอ้โหสุดยอดอลังการนะครับ วันนี้ก็ ญาติน่าจะพากันมาเยอะครับท่านผู้ชม สนุกกันใหญ่เลยครับงานนี้โอ้โห นี่ครับ สามเณรก็เดินเรียงแถว เข้าโบสถ์เพื่อ รับฟัง คำสอนของพระอุปัชฌาย์นะครับท่านผู้ชม ที่วัดกลางบางปะกงนะครับวันนี้ก็น่าจะมีเณรมาบวช ภาคฤดูร้อนนะครับปิดเทอมประมาณนั้นครับท่านผู้ชมนี่ครับ โบสถ์วัดวาอารามที่นี่ก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม ผมชอบ ดูเวลาแห่นะครับแต่ละภาคนะครับถ้าไปที่ไหนถ้าผมเห็นผมก็จะไปดูไปถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชม ว่า แต่ละพื้นที่แต่ละภาคเขามีการแห่กันอย่างไงครับท่านผู้ชม ที่มี ลูกหลานมาบวช อันนี้น่าจะเป็นการวนรอบโบสถ์นะครับ3 รอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กำลังซอยสเต็ปเท้ากันมาใหญ่เลยครับ